สวัสดีจ้าวันนี้พากับตั้มมี่Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จ้าตามกับบิ๊กค่ะมากคือเก่าค่ะมื้อนี้ตามจะพาสุผู้สุคนมากินไส้กรอกอีสานจ้าหมูล้วนค่ะพี่น้องค่ะอุ้ยมาเป็นพวงเลย
ไส้กรอกมันจะแซ่บแห้งวะแน่นเนาะ
แมนเป็นไส้กรอกหมูล้วนเลย แบบเนื้อเด้งๆมากนะขอผีให้ดูนะคะพี่น้อง กึบอุ้ย พี่น้องเบิ่งขนาดว่า นี่แต่เนื้อคักๆเนาะ ถูกไงคักค่ะพี่น้อง
นี่จะเนื้อ
ไม่ใช่ไส้กรอกเนื้อ
เนื้อแน่นๆ
ตำใจมาจากร้านบุญปากค่ะ
ดูแจ่วอันนี้แจ่วแม่เห็ด นี่
เฮ้ย อุ้ย
กินกับแจ่วยืนวัน
เนื้อแบบเน้นๆขอกัดมันก็จะบาดก่อน
ใช่ยังไงตัว
น้องเย็นมากอ่ะ
เนาะ
เป็นแบบ
เนื้อ
วันนี้เรามีขิงด้วย
แก๊ปเป็นแนวนั้นเลยบ่
นิดหน่อยนะเอา
อู้เป็นจะแซ่บเลย
แซ่บ เหมาะกับแบบเวลาเขา อยู่ไปโรงเรียนทอดกินนะพี่น้อง
อู้อร่อยมาก
ไม่หวานเงาพอดีนะ
พวกเดียว
เนื้อเขา
ปลาอร่อยเนี่ย
อร่อยอยู่ ไม่แพง
ก็สั่งมาอร่อย
ก็สั่งมาจากร้านบุญปาก โซโล่ บุญปาก
อร่อย โอ้แซ่บแซ่บอยู่
250แต่ว่าเขาลดให้เหลือ200เขาเลยสั่งมา
เขาไม่ได้ให้รีวิวนะครับ
ได้บอกเยอะหนึ่ง
แต่คือแม่งอร่อยอร่อยจริงๆอ่ะ
พี่น้องแล้วถามดูพี่น้องถามดูว่า ไอ้ไส้กรอกร้านไหนมันแซ่บนะ
กรอบทุกอย่าง
บางคนก็ยังแอบก็ไปกินนะ
ก็คือสุดยอดฮะ
ต้องกระเทียมนั่นนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเลย อ่อนพอดี
ก็ลองยิ่งกว่า
หมกคือ รับไง ไม่มีมันไม่ค่อยมีมันหรอกมันบ่เลี่ยนนะ
มันนิดนึงเพิ่มดู จะจีกให้ดู นี่ดู นี่ เนื้อแน่นๆเลยครับอร่อยมากจริงๆ
อยู่ข้างลุงมันบอกว่าเขียนว่าหมูหอมเบโกเนี่ย
นี่มันต้องใส่กับแจ่วแบบนี้
อีหยังอ่ะ โอ้พี่น้องเลยอ่ะผู้ใดเห็น
ทำเลย
ฝนตกได้มากินข้างในเนาะ ฝนกระตกซุมื้อครับ อันนี้ไปซื้อบ้านแม่การมา
หรอ
อ่อนพอดีแบบกัดนะ ส่วนมากไปกินแบบร้านไส้กรอกที่เขาเจ้าขายแบบเป็นพวง
แข็ง
มันบ่ได้เอาแบบเนี้ยค่ะให้เพราะเป็นแบบสดนี่แหละแต่มันก็ปอกเปลือกมันก็หั่นให้เฮานะคะ
กิมจิทำเองดู
กิมจิวิทำเอง
น่ากินไหม เป็นคนชอบกินมาก
นี่แหละคน
เอาไว้
ดูที่ดี
<laughs> ดูซีรีส์เกาหลีจนต้องทำเก็บไว้ เอาไว้กินกับมาม่าอร่อย
เสียงคนจากหยอง มาแล้ว ต่ำเห็ดถั่วโลนึงได้นี่ค่ะพี่น้องโลนึงอะไรประมาณนี้แหละ น้ำเห็ด2ถุง
สองถุงเลย
ใช่ คือแบบ
ถุงร้อย
ถุงละปกติ250เนาะลดให้เขาเหลือ200อ่ะ
ไม่แปลกใจหรอกเพราะว่า
ร้านเขาจะอยู่พระราม2ไหม แต่ว่าเขาอยากไปกินร้านเขาจะอยู่ดิเขาจะมีผสมนะ ผสมกับแสบเนี่ย
มันเป็นเนื้อล้วนๆเนาะ
เนื้อล้วน ใส่กรอกแบบนี้นะ
ไม่ได้ใส่เขามาเลย ไม่มีข้าว
ไม่มีมันเป็นไส้กรอกหมูล้วนนะ
มันเป็นไส้กรอกพวกเกรดนะครับเกรดดีอ่ะ
เกรดดีหมูก็หมูวิชาโก ไม่ได้ขายเด้อค่ะเด้อไปซื้อรถไม่ได้ขาย
กรอกของก็ร้านเลย
ไม่ได้ แต่แม่อยากไปกินร้านที่ร้านมีอาหารแบบหลากหลาย
อร่อยแฮง รู้ว่า
ถ้ากินกับข้าวเหรอ
สายปาร์ตี้ก็ควรเอาไว้
ที่ปิ้งก็ได้ที่อบก็ได้ที่เวฟก็ได้ แล้วมาอบลมร้อนนะกับอบลมร้อนได้เลย
ผมจะบอกว่า ปกติคนเราเนี่ยถ้าเป็นผมเดี๋ยวผมหิวข้าวเนี่ยนี่ลูกมันจะวานนี่ใช่ไหมเห็นไหมกำปั้นกับเนี่ย จริงๆกินลูกเดียวก็อิ่ม ที่จริงนี่ผมขันบกกินแนวนี่ผมจะยอมกินเลยผมเป็นคนกินข้าวทานตำเลยเป็นคนที่กินแบบนี้แนวเนี่ยกำนี่เนี่ยเขา คำขอซ้ำเนี่ยมึงยัง
อะไรทำไง
แม่บิวเป็นคนแบบนั้น เป็นคนชอบกินข้าวคำใหญ่
นั่นเกิดบ้าง
ตัดลูกโดดไปสองลูก
พี่เบียร์ พี่เบียร์บิ๊กพี่หน่อย พี่มากิน
หวานใช่ไหม
พี่มากินแบบ ขอข้าวแม่ ลองก่อน เอาแม่
ไปค่ะ
พี่บินนะคะ
แดง ผมบอกกล้องแบบเขิน
พี่บินเพิ่นออกกล้องช่วงนี้บ่ออกเลย คือ บ่ได้เขิน เราเป็นสาวแล้วพี่น้องค่ะแล้วเราเป็นคนที่โลกส่วนโตสูงไหม เป็นคนติดแบบ ชอบจะดูแต่แบบอยากจะทำแบบ
ลองห่อกิมจิ
ในสุโกะอะไรอย่างนี้ไหม ถ้าเป็นประมาณนั้นเนาะก็เลยบ่ได้ติดกัน
โอ้มันแน่นมากจริงเดี๋ยวดูมันแน่นแบบแน่นจริงๆอ่ะ ไส้กรอก นี่ตัวลองกินแบบนี้ไหม
ออกไปข้างในนะคะ โอเคไหม
กิมจิกินกับอะไรก็อร่อย
ออกไปข้างในไป ไปเดินมาในห้องนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ้า มันเป็นแม่นี่แล้วอยู่เด็กเป็นอาทิตย์เลยนะหลายอาทิตย์เลย
มัน สังเกตเบิ่งว่ามัน
เพื่อสองคาบลูกหนึ่ง
มีพริกไทยนำ หอม แม่นบ่
จะเป็นไอ้หนุ่ยนี่พ่วงเดียวกับบ่เดียว ฮะ
ฮะ
เป็นไม่หนุ่ย
บุรี บุรี
ไอ้หนุ่ยก็กินกับเก่ง เขาคำหน่อยๆกับคำตำคำปั่น
แม่นบ่ เดี๋ยวเรากินกับทั้งกับทั้งเขาคำใหญ่ยัง
โอ้ยเสียบ เจ้าแมงดาเลยครับ
แมงดาแม่ไม่นอนเห็ดแม่นบ่ หืม หอมเลย
ก็น้ำแบบนี้อร่อยมากเลย เออ
ยังแมงดา
ใช่
หอมแบบ
เบิ่ม
เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแจ่วแมงดาเท่าไหร่
เป็นพ่วง
อบฝั่งหนึ่ง
อร่อย
แต่เวลาอบในการอบอยู่มัน
ชอบว่ามันแน่นอ่ะ
ที่แรก 20 นาทีมันบ่ปานใดนะเพราะว่ามันเป็นหมูล้วนแหมมันเป็นเนื้อล้วนแหมพี่น้องแล้วที่นี่มันก็เลยแบบมันแบบสีมันน่านเปลี่ยนอะนะ ไม่มีส่วนผสมของพวกแบบ
เอาไปปิ้งก็น่าจะอันนี้
มันนะ
work มาก
ไม่แตกเด้อแบบนี้ไม่แตก เพราะว่า
แต่คันทอดแตกมันห่อน
ของเรา มัน
แล้วปิ้งกับอบโอ้ ขอโทษครับ
นี่กระเทียมครับกระเทียมนะกระเทียมพริกไทยเนาะ มันจะเป็นสูตรของทางร้านแหละ หอมดิ ไปซองหาร้านไส้กรอกไหมพี่น้องไหมพี่น้องที่ถามนะว่ากินอะไรแบบเวลาสั่งนะเพราะว่าแถวๆนี้เขาจะบ่ส่งเนาะอันนี้ตกแน่นอนแพ็กเกจเขาดีมากไส้กรอกอีสานอย่าเอิ้นมาไส้กรอกค่ะไส้กรอก
ของอะไรเหรอ
ใหญ่แห้ง วันบุญปาก
เนาะ
ร้านบุญปากค่ะ
ชื่อร้านเพจ <laughs> บุญป่า
บุญปากเหมือนเขากินเขาเป็นบุญปากเขา
เขาใครสนใจอยากลองสั่งก็ลองไปสั่งดูนะครับก็ผมว่าอร่อยอ่ะไส้กรอกมันมีคนเห็นหลายไส้กรอกแต่แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องนึงเนาะบางคนก็หวานไปหวานเลี่ยนเลย
พอความมันล่ะมาถือก็หวานมันเลี่ยนไปเลยนะแต่อย่างหนึ่งบ่ต้องห่วงเรื่องบ่ตรงปกค่ะอันนี้ตรงปกแน่นอนพอทำอ่านแบบพวกรีวิวพวกอย่างดูนี่
กำลังดี อันนี้เขาไม่ได้จ้างรีวิวนะครับ
ไม่ได้จ้างเลย
แค่บอกเลยว่ามันอร่อยน่าจะเป็นแบบเจ้าประจำของเราได้ละคราวนี้เนาะอันนี้ก็เพิ่งเอามากินครั้งแรกนะ
แต่ตั้มเนี่ยสั่งมาพร้อมกับปลาส้มปูว่าปลาส้มแซ่บแห้งว่าในร่องนะปลาส้มแซ่บต้องแบบเอามาเผาเอามาย่างใส่ใบตองมันบ่ปลาส้มเผ็ดคือสมัยเก่าอ่ะเคยเห็นไหมย่ายห่อสีห่อปิ้งใส่กับใบตองสิแหละแล้วก็ห่อเนาะพอผสมมันสุกแล้วก็แผ่ออกแล้วก็ซอยพริกซอยกระเทียมใส่ซอยหอมแดงใส่เงี้ยหอมอ่ะเนี่ยหมกผสมเขาว่า
เพราะอยากกินไส้กรอก ใช่เหรอเคยกินแบบแต่ทอดอย่างเดียว
ทอดมันจะติดกระทะมันนั่งกินอ่ะ
ทอดแต่ใบตองไง
ฮะ
ทอดแต่ใบตองอ่ะ
ใช่หรอออกไป
เอาจริงๆเขาทอดแต่ใบตองครับอันนี้จะติกอะไรหรอแล้วเธอมาทำไมเธอ
มันบ่เย็น
ทีมงานบอกว่าสิมาบานนี้
ใครล่ะ
พวกต้มแต้ม
บ่ได้มา
ไปมึงอ่านไล่เด้อ
เขาจะไม่ได้มาแล้ว
ไม่รู้
คิดว่า <laughs> จะมาเป็นกับแกม <laughs> เบยว่าเย็น
เนาะถ้าแม่ได้ลองชิมดูเอาเขาพูดจริงแม่จะลืมอยู่กาฬสินธุ์เลยสูสีกัน
ใช่
จริงๆ
เดี๋ยวเขาจะมันเหลืออยู่ถุงนึงแล้วจะแบ่งส่งไปให้แม่เขากินด้วย
เดี๋ยววันนี้คันเด็ดซิมเบิ่งเนี่ย เราดูว่าพวกสู้สุกินเปลืองหลายยอมกินนะอีหลีครับ
แล้วสายฟ้าเป็นคนที่ชอบไส้กรอกตัวนี้มากไอ้ไส้กรอกสายฟ้าเป็นคนที่ชอบไส้กรอกมากแต่ตาท่ายังไม่ลองยี่ห้อนี้แต่เดี๋ยวจะมาเสียเรื่องของกาฬสินธุ์
จริงๆผมก็เป็นคนยอม ไป
เอาพี่น้องค่ะถ้าผู้ใดสนใจกับทักเข้าไปเพจบุญปากได้จ้ะพี่น้อง อันนี้จำก็เอาความแซ่บความนัวมาฝากมาตอนจ้ะมันมีพี่น้องหลายๆคนเนาะบอกว่า อยากจะสั่งซื้อไส้กรอกแต่ตามกับบ่ฮู้จักก็สิไปแสะเสาะหาร้านใดมาเนาะอันนี้ร้านบุญปากด้วยจ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดอยากไปสั่งซื้อก็เข้าไปสั่งซื้อกับเพจเพิ่นได้เลยค่ะ โอ้บอกสิปิดคลิปจนเบิดลมหายใจ
อ๋อ เอา
ค่ะแต่บอกค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ค่ะตามกับบิ๊กะกราบขอโทษขออภัยในการกินมุ่มม่ามการกินบ่สุภาพนำจ้ะพี่น้องจ้าพอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อโชคมีโชคหมานเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้าเอาลืมบอกเลขเพิ่นเนาะ
<laughs>